กราบสวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ พบกับคำนางในช่องคำนาง Story กับรายการคำนางกินอ่างนาค่ะมื้อนี้คำนางสิมากินมาม่าคือเก่าเป็นเด็กเส้นเด้อมื้อนี้กะเป็นตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเผ็ดนะคะ เผ็ด Korea Spicy Chicken นะคะ เป็นเผ็ดรสไก่ นี่นะ ลวกเส้นมาแล้วเด้อทุกคน ลวกเส้นมาแล้ว มีเส้นมาม่า มีปลาหมึกลวก แล้วก็มีไข่ลวกเด้อ บัดทีนี้เราสิมาปรุงรส เข้าจะในซองหั่นจะมีในซองจะมีแบบนี้นะ สี่อย่างอะไรบ้าง อันนี้น้ำมันแน่นอนเป็นน้ำมันพริกนะ ปรุงเลยนะคะ น้ำมันพริก น้ำมันพริกใส่ไปแล้วนะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นพริก ถ้าผู้ใดมักเผ็ดหน่อยก็ใส่แค่ซองเดียว ผู้ใดอยากเผ็ดหลายก็ใส่สองซองนะ เรามีสองช่องให้เด้อ อืม ใส่ลงไป อย่า ใส่สองห่อเลย พริกสองห่อ โอ้สุดมาก อันนั้น อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นเครื่อง น่าจะเป็นไก่อบมั้ง ไก่อบชิคเก้น อันนี้เป็นผงเกลือแน่เลย ผงปรุงรสเกลือ นะ เราก็ได้เมนูเราแล้วนะคะ คนค่ะคน คลุกแลกเข้ากัน ดูนะสีจะเป็นไง บอกว่าเผ็ด spicy spicy แค่ไหนเราต้องมาพิสูจน์กันนะคะ จะ spicy มากน้อยแค่ไหนเราต้องมาพิสูจน์กัน อืมแต่กลิ่นก็ฉุนอยู่เด้อ กลิ่นฉุนๆอยู่ มันเป็นน้ำมันพริกเนาะ มันสีมันน่ากินอยู่นะ อืม กลิ่นเหมือนพริกเครื่องแกงบางอย่าง บอก spicy ว้า chicken spicy Korea นะฮะ เนี่ยค่ะลองเด้อบาททีนี้ เด้อพี่น้อง สิลองกินให้เบิ่ง นี่เด้อเส้นจวดจวด ว่าหลายหิว ลองลองของใหม่ กล้องนางกะ โอ้ย แสงก็บ่ค่อยสนั่นไปเลย ไง นี่ ซองหนึ่งนะคะ ได้แบบให้กินจริงสามคำหมดอะ สามคำหมด ปริมาณมันไม่ได้เยอะเลยนะคะ ซองแค่นี้นะ ปริมาณไม่ได้เยอะนะ เอ่อ สามจุดห้า อ๋อ ปริมาณแปดสิบเจ็ดกรัมนะคะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ลวกมาแล้ว ถ้ากินจริงๆสามคำได้ เผลอๆคำนางกินคำเดียวก็หมด <laughs> มา อืม ทุกคนกลิ่นมันเหมือนพริกแกง เหมือนพริกแกง รสชาติ เค็มนิดๆ เผ็ดมากไหม คำแรกไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย เอาตรงๆไม่เผ็ด แต่เขาบอกสไปซี่นะ อืม ไม่ค่อยเผ็ดสำหรับคำนางอะ normal มาก อืม อืม ไม่ให้ ให้ดูสีสัน เผ็ดปกตินะสำหรับคำนาง ยกปลาหมึก อืม ไข่แดง ไข่แดง มาเจาะไข่แดงกัน เจาะไข่แดง ชั่ว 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 ว้าว ว้าว ลาวาไหลเยิ้ม ว้าว คำนี้นะคะ อืม ไม่ค่อยเผ็ดเลยอะ สำหรับคนกินเผ็ดไม่เผ็ด มันกลิ่นเหมือนพริกแกง อืม อืม ปลาหมึกเน้นๆ อืม อืม ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ค่ะ น้ำมันมาก อืม ความแซ่บเนี่ย แซ่บไม่ไม่สู้ไออีกแบบนึงนะคะ ที่แบบเผ็ดของเกาหลีจริงๆอ่ะอืม ไม่ค่อยเผ็ดเลยอ่ะ ปรุงเพิ่มอีกยังได้เลย เพราะมันไม่ค่อยเผ็ด ถ้าคุณพูดถึงความอร่อย อยู่ในระดับปานกลาง อืมใช้ได้อยู่แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความชอบใครมันเนาะ บางคนชอบแบบนี้ก็จะบอกว่าอร่อยมาก อืม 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 สำหรับคลิปนี้นะคะ ง่ายๆมาม่าเช่นเดิมนะคะ กับรายการคำนางกินอ้างหนาในช่องคำนาง Story นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้เลยนะคะ ยังไงแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ให้ที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมานะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย